ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูปุ๊กกับเทย ROV เทยโดนไล่ฟาดค่ะ กับ week นี้ <laughs> week นี้ปุ๊กมารีวิว ตัว Jinna Jinna เป็นตัวที่คิดนานมากกว่าจะหยิบมาเล่น คือด้วยความที่เนาะคือ Jinna เป็นพระเป็นตำแหน่ง mage ซึ่งปุ๊กมีลางสังหรณ์ว่าตามไทม์ไลน์แล้วหลัง Cresht จะต้องเป็น Jinna ปุ๊กจำได้ เพราะตอนนั้นเล่นเล่นอยู่ช่วงซีซั่นสองที่มันเปิดไปสักพักหนึ่งของไต้หวัน ปุ๊กเลยอ่ะถ้า Cresht เข้า Jinna ต้องมา เพราะฉะนั้น วันนี้แหละ ฉันจะมาเล่น Jinna ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะพลาดเราจะพลาดตัวสำคัญไปเลย เพราะว่า Jinna เป็นตำแหน่ง mage ที่มีหน้าที่ในการคอย poke อยู่แนวหลัง แล้วก็พุ่งไปแนวหน้าได้ด้วย ด้วย skill ของ ของนางของเขาเนี่ย <laughs> นางอีกแหละ คือ ultimate อ่ะมันจะ boost ความเร็วสูงมาก แล้วก็คล้ายๆกับ Aurelion Sol ในไอตัวมังกรอ่ะใน แอล โอ แอล เพราะฉะนั้น ถ้าถ้าจำได้ใช่ไหมมันจะมีแบบลูกตุ้มหมุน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 รอบตัวอันนั้นอะคือ อันนี้แหละคืออารมณ์เดียวกัน แต่ว่า Jinna เนี่ยจะเล่นง่ายกว่า Aurelion Sol หน่อยตรงที่ มันสามารถ poke อยู่หลังได้เรื่อยๆ อ่ะชิ้นแรก ไอเทมชิ้นแรกที่บุ๊กออกจะเป็นสมุดเสมอ เมื่อเป็น mage ยกเว้นต้องการความเร็วในการ ใครจะไปต้องการความเร็วด้วยการออกบูทก่อนนึกออกปะแต่บางคนก็มี ปุ๊กก็เคยเป็น <laughs> passive ของ Jinna คือการยิงธรรมดากี่ทีไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> แล้วมันจะยิงทะลุเป็นเส้นตรงตึ้งไปด้านหน้า ทะลุออกไปทำ damage เวทนะคะ คือปกติมันจะยิงอย่างนี้ ตึ้ง ตึ้งไม่ใช่อันนี้ อันนี้คือ skill หนึ่ง <laughs> เนี่ยเห็นปะมันจะยิงพุ่งทะลุออกไปหมดเลย skill หนึ่งอ่ะ skill หนึ่งคือโยนบอล เด้งเด้งดึงดังใส่มันแบบนี้ อ่ะแต่อันนี้คือไม่มีตัว อีช้างเกม กูเจอมึงอีกแล้ว คือเนี่ย โจมตีปกติจะเป็นอย่างนี้ ตึ้ง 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 เนี่ย แล้วมันก็จะจึบไปข้างหน้านิดนึง ส่วนสกิลหนึ่งเป็นสกิลโยน ถ้าโดนแนะนำว่าให้โยนในดง creep ที่มีศัตรูยืนอยู่ในเลน สกิลสองเป็นอันนี้เมื่อกี้บุ๊กเพิ่งใช้ไปนะ ก็คือเป็นกระแทกลงพื้นตุ้ม แล้วก็ slow ศัตรู แล้วก็ทำ damage ด้วย แรงอยู่นะ จะบอก นี่เนี่ยอีช้างยิ้ม โอ๊ย ทำไมฉันต้องมาเจอช้าง ฉันต้องเจอแท้งในเลนตลอดเลย ไม่มีหน้าก็ เนี่ย ก็ช้างเนี่ย อ่ะ ไอเทมชิ้นแรกที่ปุ๊กออก ก็คือ Phoenix Tear เพราะว่าอยากให้ level up ปุ๊บได้ เอช พี Regen แล้วก็ Mana Regen โอเคปะ แล้วอี อีพี่กระดูกค่ะ อีเพ เขาไปทำไม เอ่อ อีพี่โมตอนนี่ก็นะ อีช้างยิ้มนี่ คือทำอะไรมันไม่ได้อะ มันเถอะอะ ยิงป้อมก็ได้ โอ้ย มันร้ายนะ แล้วก็ อัลติเมท ของ Jinna คือเปิดบอลพุ่งหมุนรอบตัว แล้วก็เพิ่มความเร็ว คือหมุนบอลทุกลูกที่หมุนกระแทกศัตรูจะทำ damage แต่ต้องกระแทกให้โดนนะ ไม่ใช่ว่าปล่อยหมุนแล้วก็ยืนประชิดซะสุดพลัง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวได้อติจะทำให้ดู อีช้างยิ้ม อ่ะแล้วนี่มาจากไหนครับคุณพี่ ฮัลโหล เดี๋ยวนะ คือนางมาโผล่เว้ย แล้วก็แบบ อ้าว เธอโผล่แล้ว แล้วเธอโผล่แบบโผล่จริงจังมาก ช้างยิ้มมัน เนี่ย เห็นปะ พอโยนปุ๊บ มันก็จะเด้งดึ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 งอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ สำหรับคนที่ถามว่าปุ๊กอัดหน้าจอด้วยอะไรปุ๊ก คืออันเนี้ยปุ๊ก ปุ๊ก cast ลงไปด้วยนะ แต่ปุ๊กอัดหน้าจอด้วย ASUS Zenfone ทรี นะคะ แล้วปุ๊กก็ใช้แอป เอ่อ เอ้ย ไม่ได้ใช้แอป เป็นโปรแกรม AverMedia ในการอัดหน้าจอ เพราะนั้นก็ไปลองหาศึกษาข้อมูลกันดูนะ ปุ๊กก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน ก็นั่ง set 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 แล้วก็งงๆ เฮ้ย ตรงกลางเขาอะไรกัน ตรงกลางเขาอะไรกัน อุ้ย ไอริ เธอโหดอีกแล้ว คือตอนนี้ตัวที่เข้าใหม่ในเซิร์ฟ test ของ พี บี อี ไม่ใช่ พี บี อี พี บี อี นั่นมัน แอล โอ แอล โอเค ตัวที่เข้าใหม่มันก็จะมีไอริกับ เอ่อ ตัวที่เป็นคล้ายๆกับ โอ้ย คล้ายๆกับนากา เอ้ย ไม่ใช่นากาสิ ตัวอะไรวะ เดี๋ยวนะ ขอเอาของแป๊บ เดี๋ยวเราจะออกสร้อยรีมานาก่อนอันแรก คือดูเป็นนักนาคอะ <laughs> ดูเป็นนาคีอะไรอย่างงี้ อีช้างมานี่ โยนใส่เนี่ยเนี่ยเห็นปะพอมันโยนปุ๊บมันก็จะเด้งดึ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 งคืออย่างน้อยที่สุดอะคือให้ มันโดนก็บอกวิตรงกลางเฮ้ยได้ได้ไหมเราลุ้น เราลุ้น เราลุ้น ลุ้น อุ้ย ไอรีนั่นมันแซบบอย ว้าย อีช้างมานี่ เนี่ยเห็นปะเราโยนอ่ะมันจะโยนแยกออกไปตึ้งสองทาง เมื่อกี้แบบเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้คือตั้งใจจะโยนอีช้างนะแต่ไปโดนมังกรเล็กด้วยก็เลยช่างแม่ง อีช้างไปแล้วฮัลโหล โอ้ยง่วงมากตอนนี้เป็นเวลา เป็นเวลาวันพฤหัสตอนตี ตีหนึ่ง อ้าวตรงกลางเขาตะลุมบอลกันแล้วจ้า เราก็ยังคง อยู่กับอีช้างอีกแล้ว มันจะโอ้ย เขามีการจุดๆๆเกิดขึ้นนะคะคุณพี่ แอบงงกันเล็กน้อยในการบวกแล้วก็อ้าวของเราชนะเฮ้ยทีมเราไปเอามังกรแล้วว่ะ เราจะเตือนทุกเกมทุกคนว่าให้เอามังกรทุกครั้งที่เล่นเพราะว่าถ้าป่าเราทำถ้าเราทีมเราไม่มีป่าหรือว่าไม่มีคนเอามังกรเนี่ยเราจะสู้ ทีมศัตรูไม่ได้นี่ไงน้องช้างยิ้ม คือตีมันไม่เข้าอ่ะหงุดหงิด อันนี้หงุดหงิดตรงที่ตีมันไม่เข้านั่นแหละ อ่ะข้อดีของการออก Phoenix Tear ชิ้นแรกก็คือเนี่ยแหละพอเลเวลเราอัพปุ๊บเราก็จะมีเจนนู่นเจนนี่แต่ตอนนี้เราออกสร้อยรีมานาก่อนนะอีอี ที่ต้องออกสร้อยรีมานาก่อนเพราะอะไร อันนี้เป็น pattern standard ของปุ๊กมาก เพราะว่าพอมันมีสร้อยรีมานาใช่ไหมมันก็จะ ลด cooldown ยี่สิบ อุ๊ยมาจากไหนฮัลโหล ว้าย เอาซะมันทำไมนะ ฉันสวยฉันชนะ เข้ามาจะได้ฉันหรอ เปิด ulti มาเลยจ้าไอตัวดำๆเมื่อกี้คือไอตัวใหม่นะ คือเมื่อกี้นางเปิด ulti มาแล้วคือนางกันสถานะ stun ซีซีอะไรทั้งหมดนั่นแหละนางจะวิ่งโล่เข้ามาฟันแต่คืออีน้องช้างอ่ะนางอยู่ตรงนู้น อัปเดต ก่อนแก๊งอัปเดตกับเพื่อนก่อนนะ ping ก่อนนะว่าเฮ้ย I'm coming ไม่งั้น your job จะไม่ดันนะ <laughs> ฮึบฮึบฮึบ น้อง Elephant ของเรานะคะวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วและบินไปแล้วอีช้างโดนยิ้มไปกลางป่าเรียบร้อย <laughs> ตอนนี้เรา tag team กับไอรินะคะ เนี่ยเห็นปะคือนางสวยเว้ยซึ่งปุกรีวิวไปแล้วนะไอริไม่ต้องทวงแล้วนะ <laughs> ลงไปแล้วเรียบร้อย เพราะเราชอบฮีโร่ที่เป็นผู้หญิงมาก จะมีใครมาไหมอ่ะเราบุกตรงนี้ไปต่อแล้วกัน เพราะว่ามีไอริคุ้มกระบาลอยู่นะคะ <laughs> แล้วนั่งแคมป์ทำไม อ๋อ นั่งจะรอดันป้อม โอเค มา โอ้ยอีช้างยิ้ม โอ้ยเดินออกสิ ความแหลกนี้ ฮัลโหล ไม่เอา ยังสู้ก็ได้นี่ อืม นี่แหละ Jinna ที่แท้จริง อุ๊ย ลิง แล้วเครื่องกระตุกแล้ว กระตุกแรงมากด้วย ไม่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 ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Been defeated. You have been defeated.
อีแบต อีแบตเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
An ally has been defeated.
โอ้ย งุนงิด ใครเหลือแบตน้อยไม่ต้องมาเล่นเกมนะ จะบอก อย่าทำตัวเหมือนปุ๊ก
Your team has destroyed a tower.
โคตรแย่อะ แล้วคือความแหลกเมื่อกี้ภาพกระตุกบวกกับอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวตอนนี้เราจะออกอะไรดี
Your tower has been destroyed.
อืมขอคิดก่อน เอาอะไรดี เอาเป็น
An enemy has been defeated.
คาถาน้ำแข็งไหม หรือว่าเจาะ เจาะดีกว่า เอ๊ะ หรือว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ได้แหละ รองเท้าเถอะนะ <laughs> ตอนนี้ไหว้ละ ขอรองเท้าวิ่งแก๊งกับเพื่อนแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันผ่านไปแปดนาทีจะเก้านาทีแล้ว แล้วปุ๊กยังสกอร์อยู่ที่สองหนึ่งอยู่เลย คือยังอีช้างอิม ช้างมานี่ คือตอนนี้สกอร์ยังน้อยอยู่เลย แล้วแบบฆ่าใครไม่ได้อ่ะ ช้างไปแล้ว ช้างไปแล้ว มานี่ มานี่ มันทำไม มันทำไมนักหนา
An enemy has been defeated.
ฮัลโหล ให้เครดิตคนเปิดอันติเมื่อกี้ก็ได้ นี่ นิดๆหน่อยๆละ คือเราก็อยากได้คิวปะวะ ฮัลโหล นี่ตู้ อุ้ยเปิดอันติเลยอะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งก็ได้ ไป <laughs>
An ally has been defeated.
ไอ้นี้ มาทำไม มันทำไม มานี่ มานี่ มา หนึ่ง สอง สาม ตึม ฉันรู้ <laughs> นี่ มีพี่ลิงอีกตัวนึง มันทำไม โอ้ย ความแหลกนี้ ฮัลโหล
You have defeated an enemy.
เฮ้ย ไม่เอา กำลังจะพูดว่าฉันสวย ฉันชนะหันมาเจอโห ไม่เอาแล้วไปแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว ขอโยนหน่อยนะ อี
Defeated.
เมื่อกี้เห็นไหมว่าสกิล เวลาศัตรูมันมาเลนคู่ใช่ไหม เวลามาเลนคู่อ่ะ ยัดไปเลย ให้มันเด้งอยู่ในตัวมันเองนั่นแหละ อารมณ์เหมือน เหมือนสกิลของ Fiddlestick ใน แอล แอล ที่มันจะชิ่ง ดึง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  อะไรเงี้ย เออ ให้มันไปเด้งไปคุยกันเอาเอง ถ้าตายก็นั่นแหละ มึงมาใกล้กูทำไม เอามังกรหน่อยไหม เออ เราควร อ่า มา เราจะเตือนทุกคนทุกครั้งทุกเกมทุกตาทุกคลิปว่า เอามังกรด้วยนะคะ เพราะว่ามันทำให้เราได้ อี เอ็กซ์ พี กับ เตือนอ่ะทวนมันได้อะไรมันได้ อี เอ็กซ์ พี กับ เงินทั่วหน้าทั้งทีม เพราะฉะนั้นเราควรที่จะทำให้ทีมเราได้เปรียบให้มากที่สุด แต่ Jinna มันเอาด้วยตัวคนเดียวไม่ได้เว้ย ดี พี เอส Damage per second ของนางอะไม่พอ เพราะงั้น อ่าเดี๋ยวเรามาหลบอยู่ตรงนี้นะคะ Hello I coming to you I'm coming to you อ๋อผิดไวยากรณ์ไปอีกกู <laughs> Hello เรามารับเธอแล้ว นี่ มานี่ มันทำไมนักหนา อ้าว ไม่ตาย และฉันก็ได้เธอนางช้าง อีช้างยิ้มขอยิ้มเลยเถอะ ฮัลโหลตรงนั้นอะไร เดี๋ยว ความเสียสติของตัวเองคือการกระแทกพื้น กระแทกสตันที่พื้น มันบวก มันบูอะไรนักหนา และฉันก็ได้ <laughs> อุ้ยไอรีตรงนู้น ฮัลโหล สวัสดีจ้า เปิดอันตีไล่แม่ง มาเน่ จะไปไหนคะคุณพี่ อ่ะ อ้าว เปิดอันตีมาไหม นี่ เปิดอันตีมา นี่ อีคนเปิดอันตีคืออันนี้ ให้หน่อยไหม เธอให้เราหน่อยไหม โอ้ย คือเดินมาแบบโคตรมั่นใจเมื่อกี้แบบ เฮ้ย ขอหน่อยเถอะ มามังกรค่ะคุณพี่ สิบวิ ออกอะไรดี ตอนนี้ มังกรก่อน ตอนนี้ต้องมังกรแหละ ในขณะที่เพื่อนตีนะคะ <laughs> เราก็ช้อปปิ้ง เราก็จะช้อปปิ้งอยู่กับตัวเราเอง แล้วเราก็เดินติดแมปแบบโง่ๆ นิสัยไม่ดีเว้ย อย่าทำตามเขานะ มานี่คุณพี่ลิง ไฮ สวัสดีจ้า อ้าว ไม่ตาย อุ้ยได้ด้วย ได้ด้วย เกิดอะไรขึ้น ทำไมทุก เฮ้ย อะไร ไม่เอา เราปิ้งเหลืองอยู่นะ เออ เออ อะไรอ่ะ จะปามือถือทิ้งแล้วนะ อะไรอ่ะ ทุกคนเห็นเหมือนที่ปุ๊กเห็นไหม คือทุกอย่างนิ่งเงียบสงัด แล้วคือปุ๊กก็อยู่ตรงนั้น แล้วปุ๊กก็ ตายเฉย เออ ออกของก็ได้
Your team has destroyed a tower.
ทำบุญละกันอ่ะให้ ช็อกอ่ะ ตานี้มันอะไร อ่ะเดี๋ยวแบตหมด เดี๋ยว ปิงขึ้น อ่ะไม่พอค้าง เกมเท คนเท เพื่อนเท เน็ตเท โอ้ เลิกเล่นไหม อุ้ยตรงนั้นอะไร มานี่ฉันมานี่ มานี่ ไฮ ส
Enemy has been defeated.
แล้วคือไม่ได้ assist what อะไรวะ ฮัลโหลแบ่งมั่งมาแก อุตส่าห์มา อุตส่าห์ช่วย อ่ะช่วยตีก็ได้อ่ะ นี่ทำหน้าที่ทุกอย่างแล้วเนี่ย เออ รู้แล้ว นี่ก็ปิงให้นี้จังเลย สาม ไฮ สวัสดีค่ะ รถแรกแจกแถมเวอร์ ทำไมกดแล้วไม่ขึ้น ทำไม โอ้ย ความโดนเพื่อนเทนี้นะคะ อีผี ออกของก็ได้ ออกสมุดแล้ว เห็นป่าวว่า Jinna ถ้ามันไม่มีเลือดอ่ะ มันก็จะยืนไม่ได้ นึกออกไหม ต่อให้เรา damage แรงขนาดไหนก็ตาม อ้าว อ้าว เพื่อนเทที่แท้จริง โอ้โห คือกำลัง โอเค จบก็จบ จบก็ได้ ไม่ว่า จู่ๆก็ตัดจบงงแม้เพื่อน แล้วก็แบบอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ก็มาพูดถึงเรื่องของ อะไรอะเรื่องการออกของกันแล้วกันว่า Jinna ต้องออกของประเภทไหนยังไงก็คือ Jinna นะ ถ้าเกิดว่ามีลด cooldown อย่างที่ปุ๊กออกใช่ไหมก็คือเป็นสร้อยลด cooldown อันแรกอะไรอย่างนี้ ก็จะดีมากๆนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ spam skill หนึ่งอะค่อนข้างรัว แล้วก็ ออกเป็นคาถา slow เพื่อช่วยให้เอ่อ ultimate อะเวลาเราหมุน อยู่อย่างเงี้ย เออ ให้มันติด slow ด้วย แค่นั้นแหละ จุดประสงค์มันคือนี้ คืออย่างน้อยถึงเรามี skill skill slow เป็นท่าสองอยู่แล้วใช่ไหม แต่เราก็เพิ่มความมั่นใจในการฆ่าเพิ่มขึ้นไปด้วยก็ยังดีในตรงนี้ แล้วก็ ชิ้นที่สามเน้นไปเจาะเวทเลย แล้วชิ้นที่สี่ที่ห้ายูอยากออกอะไรออก เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกมเรานานมันเล่าฆ่าได้เยอะ เราก็ออกเป็นพวก สมุดเขียวเร่งเวทไปเลย หรือว่าจะเป็นคาถารีมานาอะไรรี cooldown อะไรก็ว่าไป หรือถ้ารู้สึกว่ามันกดดันตัวเองก็ออกเป็นแบบว่าเลือดอะไรงี้ไปก็ได้ ก็ไม่ได้ผิดบาปอะไร ก็ลองพลิกแพลงตามสถานการณ์ดู อยากให้ทุกคนลองออกของตามสถานการณ์ให้เป็นดูมากกว่าที่จะมานั่งตามบิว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 นี้นะ ฉันต้องออกตามนี้นี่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 อะไรเงี้ย ซึ่งเราว่ามันไม่ค่อยดี ไม่ค่อยพลิกแพลงเท่าไหร่ ส่วนเรื่อง Spell Challenger ที่พกไปด้วยปุ๊กก็คือปุ๊กพกใต้ตัวอยู่แล้วไงว่าต้องเป็น Execute นึกออกปะ เพราะฉะนั้นก็ ก็เลยพกไปแต่ Execute เพื่อให้มันฆ่าได้แค่นั้นแหละ อีกอย่างหนึ่ง Jinna ที่พก Execute ไปแล้วมันดีเพราะอะไร เพราะว่าระยะ skill มันค่อนข้างใกล้กับตัวศัตรูนึกออกป่ะเวลาเราเปิด ulti ไล่ เพราะนั้นเราใช้ Execute ช่วยได้ในการฆ่า ส่วน rune rune ที่ปุ๊ก standard อยู่แล้วโดยปกติ rune แดงเป็นเวท บวกสามหรือสี่อะไรสามอะไรสักอย่างสี่อะไรนี่แหละแล้วก็เป็นเวท บวกกับเจาะเวทนะจ๊ะ ส่วน rune ม่วง เน้นไปที่เลือด ปุ๊กอาจจะออก standard ให้ใช้ได้ทุกตัวครอบโลก ไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหน ใช้ได้หมดคือ rune ม่วง บวกเลือด เจ็ดสิบห้า สิบ อันก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วนะ อันนี้เยอะนะ บอกเลย ส่วน rune เขียวก็จะไปที่เวทบวกสองกว่า แล้วก็ไออันที่มันเลเวลสามมาที่มันบวกเวท สองจุดหก มั้ง แล้วก็บวกเป็น ลด cooldown นิดนึง ก็ออกอันนั้นไปก็ได้ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่าอันอื่นดูแล้วไม่ค่อยเข้าท่า เวทแวมพงแวมไพร์อะไรเงี้ย ขี้เกียจเล่น <laughs> ก็เบิร์ดเบิร์ดไปให้จบให้มันตายไปเลยแค่นั้นแหละ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ วันนี้ก็โอเค เรียบร้อยกับ Jinna ไปแล้ว <laughs> ก็ไปดูคลิปเอาช่วงต้นกันเอาเองแล้วกันว่าเออความโหดที่ปุ๊กเล่นมาคือปุ๊กเล่นอยู่ประมาณ เอ่อ ประมาณสิบห้าเกมได้สำหรับ Jinna นะ เพราะงั้นก็เลยแบบว่าข้อคือ combo อ่ะโอเครู้ แต่ว่าอยู่ที่จังหวะทีม ฝากให้ทุกคนแบบว่าการ combo ทีมนะ ใช้ ping ให้เป็นนะคะ ping แผนที่ ping map อ่า ping สัญญาณเตือนว่าจะ attack จะถอยหรือจะรวมอะไรอย่างนี้ให้เป็นนะคะ เพื่อทีมเวิร์กที่ดีแล้วก็สู้ๆฝึกทีมกันไปลง จี เอส แอล ให้ได้นะ เดี๋ยวเจอกับ Jinna อาทิตย์หน้า จุ๊บปู